ยายกินแบนก่อนข้าว เอากินข้าวเลยบัดนี้ เอากินข้าวกับแกงปลา กับแกงปลาใส่ดอกหอมใส่กะหล่ำดอกใส่บักบวบ มีส้มผักเทียม ปลาบู่นั่นล่ะเฮ็ดเป็นแจ่วเฮ็ดเป็นป่น ตอนปลาบู่มาเฮ็ดเป็นแจ่ว กินกับส้มผักเทียม ส้มผักเทียมบ่ทันได้ส้มแฮงดอก อันนี้ค่อยๆ กำลังพอแซ่บๆ พอมันๆ นี่ล่ะ ยังหยาบๆ เพิ่นสิหยำได้บ่บุ หยำได้บ่ยายผักเทียม ส้มผักเทียม
ได้อยู่
หยาบๆ เด้ แซ่บบ่แกงปลา
แซ่บ
ปลาซื้อนำยายหนู ปลาถืกอีโง่เพิ่นเลยซื้อเอามาแกงเอา แกงฮ้อนๆ โอ้ย สายอันนั่น สายเชือกที่จุ่มถ้วยข้าว โอ้ จุ่มถ้วยแนวกิน สายเชือกอีหยังล่ะนั่นน่ะ โอ้ย จุ่มอีหลี เอ้ย แล้วบ่มัดไว้ กินมื้อนี้ได้ แต่ว่ามื้อเว็นกินบ่ได้ มันสิส้ม บ่ให้กิน ส้มแล้วมันสิท้องบ่ดีอีก ยากนำแนวกินนี่ล่ะ ต้องควบคุมเรื่องอาหาร ซั้นเพิ่นถ่าย